ท่านผู้ชมดู
ตัวไหน
พฤติกรรมของช้างโขงนี้นะครับ
ลองลงมา
มีชูงวงชูงา
ผู้โชว์ตัวจริง
น่าจะรอใครสักตัวอยู่ก็เป็นไปได้นะครับ ช้างพายด้านบนตัวนั้นคือพลายชมวิวหรือพลายเบี่ยงใหญ่นะครับ นี่คือจังหวะแรก ที่ช่างภาพของเราไปเจอช้างป่าโขงนี้นะครับ กำลังกินโป่งที่โป่งทุ่งกวาง บนอุทยานแห่งชาติเขาใหญ่นะครับ ภาพนี้คือเย็นเมื่อวานนะครับ วันที่ 28 ส่วนวันที่ 27 มีข่าวว่าพลายเบี่ยงใหญ่หรือพลายชมวิว มาปรากฏกายนะครับ ทุกคนก็คาดเดาว่า พี่ใหญ่ตัวนี้จะมาจีบสาวตรงจุดนี้นะครับ และสุดท้ายก็โชคดี ที่มีโอกาสเจอช้างโขงนะครับ ตัวนี้คือพลายชมวิวนะครับ หรือพลายเบี่ยงใหญ่ ภาพประกอบของปีที่แล้วนะครับ ปีที่แล้วออกมาในเดือนเมษา ปีนี้มาในมีนานะครับ
เพราะว่าปฏิกิริยาของแต่ละ
ก่อนจะเข้าเมษา
ขายอย่างพูดได้
ก็ขอเข้าตาเธอก่อน ประโยคนี้เราจะได้ยินบ่อยครั้งนะครับ ในช่วงปลายเดือนมีนาแบบนี้ นี่ครับเดินขึ้นมาจากโป่งแล้วนะครับ ท่านผู้ชมสังเกตเขาชูงวงชูงานะครับ
โฟกัสไว้ก่อน
ลักษณะช้างป่าลักษณะแบบนี้ ต้องมีหาสัมผัสอะไรสักอย่างนะครับ
มา
ทุกก้าวย่าง
นี่
ไม่แน่ใจว่าจะเป็นระวังภัย หรือตามหาหัวใจก็ไม่สามารถบอกได้นะครับ ปกติช้างป่า
มันจะมีโขง
มักจะมีสัมผัสที่ดีนะครับ
ดูเขาดมหากันเห็นไหม
อาจจะมีการ
มันจะมีโขงอยู่
ส่งกลิ่นส่งสัญญาณอะไรตรงนี้นะครับ
เขากำลังตามหากันอยู่
ทำไมตัวดำ
นี่ครับ
มันเป็นลูกหรือ
ไม่เป็นการติดต่อ FB
ตัวเมียทั้งคู่
ก็ต้องมีการส่งไลน์กันบ้างนะครับ
ใหญ่หน่อยอ่ะลองลงมาจากแม่
ทั้ง4ตัวเลยนะครับ
ตัวเมียก็จะพูดโชว์ตัว
ประสานงวงกันแบบนี้
ดู
อ๋อ
เราก็ได้แต่หายใจทีๆอยากจะมีพี่พายออกมาโชว์ตัวนะครับ
เดี๋ยวก็ยกมือยกไม้
ก็รอ
พอทุกคนก็คาดเดากันว่า พายเบี่ยงใหญ่น่าจะออกมานะครับ เดินไปแล้วนะครับ ดูจังหวะนี้นะครับ
โอ้เดินเร็วทำไมมันปัดอย่างนั้น
นี่ครับ ไม่รู้ว่าแม่พังสาวน้อยตัวนี้ ไปสะดุดอะไรเข้าให้นะครับ
เขาน่าจะกลัวอะไรสักอย่าง
ก็มีการ
เนี่ยมันมีตัวดำอ่ะ
ผิดจังหวะเล็กน้อยนะครับ เราพูดถึงพลายชมวิวนะครับ ที่มีข่าวว่าเป็นช้างป่าที่ใหญ่ที่สุด และตอนเย็นหลังจากที่ถ่ายภาพวิดีโอชุดนี้นะครับ เรามาเจอชุดช้างสามเกลอที่หมูสี น่าจะไม่มีพี่ชมวิวนะครับ ข้อมูลที่เราบรรยายไปก่อนหน้านี้ เราก็ไม่ได้ยืนยันข้อเท็จจริงชัดเจนนะครับ เราก็ยังมีข้อสังเกตอยู่ว่า น่าจะไม่เป็นพี่ใหญ่ตัวนี้นะครับ นี่ครับยืนลีๆรอๆนะครับ อาจจะรอพี่ชมวิวเราออกมา แม่พังอาจจะรอป้าป๋าของเด็กๆนะครับ เพราะพฤติกรรมที่เห็นเมื่อสักครู่ ยืนยันได้นะครับ ว่าเป็นพฤติกรรม ถึงไม่ใช่เป็นการหาคู่ ก็จะรู้ว่ามีใครอยู่แถวนี้นะครับ ณ เวลานี้เรายังมั่นใจนะครับว่าพี่เบี่ยงใหญ่ ยังคงอยู่บนอุทยานแห่งชาติเขาใหญ่นะครับ น่าจะยังไม่ลงมาด้านล่าง วันนี้ก็มีโอกาสเจอตัวนะครับ ขอให้ทุกท่านที่ไปเที่ยว ได้ชัวร์ๆกับช้างป่านะครับ มีชมวิวชมทุ่ง และไม่ต้องมีถุงแห้วนะครับ